Bangkok Gossip กระซิบ
แม่วันนี้นิ้วโล่งโล่งคงจะต้องมาหากันในงานนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะไปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบ พาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับงานเปิดตัวเพชรระดับตำนานนะคะ ที่มีชื่อว่า Forever Mark นั่นเองภายใต้การบริหารของ Jubilee ค่ะ
เปิดตัวไปแล้วกับความวิบวับแวววาวกับเพชรระดับตำนานและเซเลบที่มาในงานนี้จะมีความเป็นตำสั้นหรือว่าตำนานกันบ้างอะบอสใหญ่แห่งยูบิลลี่ระดับเจ้าแม่เพชรนางนี้รอเราอยู่แล้วจ้า
แบรนด์ Forever Mark เนี่ยก็เป็นแบรนด์ในตำนาน แต่อีกข้างหนึ่งของอันค่ะ แหวนแต่งงานของอันค่ะ เป็นตำนานของอันเพราะว่าเป็นแหวนที่คุณพ่อออกแบบให้ค่ะ แหวนวงหนึ่งเนี่ยมีส่วนประกอบเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ส่วนคุณพ่อบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นอิฐแต่ละก้อนมาต่อกัน ซึ่งอันก็เหมือนกับแบบจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราก็ค่อยๆสร้าง แล้วก็ทำครอบครัวของเราให้แข็งแรงมากขึ้น จริงๆตำนานของอันนี่ก็คือความถึกอดทนค่ะ
ความถึกอดทนค่ะ
ความถึกเนี่ยเป็นตำนานและเป็นที่กล่าวขานของน้องๆทุกคนในออฟฟิศค่ะเจ้าแม่ถึกถึกถึกเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องเพิ่มฉายาเข้าไปอีกเป็นเจ้าแม่เพชรถึกถึกถึก แล้วเจ้าแม่ เอ็ม ซี คิวทองนางนี้แล้วเรามีความเป็นตำนานหรือเปล่า
คงต้องเป็นแหวนแต่งงานแหละ เพราะมันก็เป็นการสร้างตำนานใช่ไหมว่าเอ้ยฉันได้แต่งงาน
แต่งงาน
นะ ในขณะที่เพื่อนฝูงวัยเดียวกันตอนนี้ยังหาผู้ชายไม่ได้เลย ยังหาผู้ชายไม่ได้เลย แต่ว่าเราก็ได้แต่งมาตั้งสิบปีแล้วนะโอ้มันมีทรงคุณค่ามันอยู่กับนิ้วของเราเนี่ยมันก็ไปไหนมาไหนมันก็เป็นการการันตีเบาๆว่า จับจองแล้วจับจองแล้ว
นอกจากแหวนแต่งงานแล้วเนี่ยเรามีตำนานอะไรอีก
พี่แหละเป็นตำนานตำนานอะไรดีตำนาน เอ็ม ซี มะตำตำตำมานานแล้วตำไมโครโฟนเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะปีนี้เข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วเราคิดว่าเหมือนกับมันเป็นอาชีพที่ยิ่งทำก็จะยิ่งมีประสบการณ์ก็จะยิ่งมีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นเหมือนกับมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งห้าวยิ่งแก่ยิ่งห้าว
งั้นขอมะพร้าวห้าวไปแกงกะทิหน่อยนะพอดีหิวข้าว เอาเป็นว่าพักหายใจให้คอกันสักครู่ละช่วงหน้าอีกสามนางรอต่อคิวอยู่จ้า
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
โป๊ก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 อืมตำนานพอไหม แล้วน้องไฮรุ่นนี้เรามีเรื่องไหนแล้วเป็นตำนานหรือว่าตำสั้นบ้างละมาเมาหน่อยเร็ว
บางทีก็สั้นบางทีก็นานค่ะ <laughs> ความโกะเนี่ยเยอะค่ะพี่ สวยๆแบบนี้นี่ซุ่มซ่ามมาก
ซุ่มซ่ามมาก
นัดผิดวันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นบ่อยมากนัดกินข้าวบางทีทำงานก็ไปก่อนวัน
มาที่น้องไฮนางนี้บ้างแล้วนะก็มีตำนานและเป็นที่กล่าวขานเหมือนกันนะ
ในห้องเรียนนะคะเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วหมากฝรั่งติดคอเพื่อนๆเลยเรียกว่าหนูหมากฝรั่ง
หนูหมากฝรั่ง
จนถึงทุกวันนี้ก็แอบเคี้ยวแล้วก็ อาอาจารย์ภาษาจีนสั่งให้ร้องเพลงร้องไปร้องมาหมากฝรั่งติดคอ
ติดคอ
น้องๆหนูๆแล้วก็อย่าเป็นแบบอย่างนะจ๊ะ <coughs> แล้วตำนานของเจ๊นางนี้ล่ะล่ะดูท่าทางอาจจะเยอะอยู่นะ
ตำนานเหรอคะมันก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุอะค่ะเพราะนานแล้วอายุเกิดมานานแล้วเพราะนานแล้วอายุเกิดมานานแล้วนะคะเอ้ยเกิดเป็นตำนานอย่างหนึ่งก็เป็นตำนานเรื่องเกี่ยวกับความแซบแซบแซบ เพราะเรื่องแซบเนี่ยเป็นตำนานเด็กพูดกันเรื่องระบือไหลทุ่ง
ไหลทุ่ง
เลยค่ะ
แหมแซบอีหลีกันไปเลยและส่วนกระผมเนี่ยก็แซบไม่แพ้คุณพี่นะขอบอกละเจอใครๆแล้วก็มีแต่คนบอกว่าแซบแซบแซบมาที่สุด
Bangkok Gossip กระซิบ